สธ.ส่งแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรป้ายแดง สองพันหกร้อยสี่สิบ คน พร้อมไปทำงานทั่วประเทศ สอง เมษายนนี้ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี นายแพทย์ประดิษฐ์สินธาวณรงค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เปิดอบรมปฐมนิเทศ แพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร ผู้ให้สัญญาของกระทรวงสาธารณสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆ จำนวน สองพันหกร้อยสี่สิบ คน เพื่อเตรียมความพร้อมเรื่องความรู้ ความเข้าใจภาระงานที่ต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข ก่อนเดินทางไปปฏิบัติงานในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายแพทย์ประดิษฐ์กล่าวว่าปีนี้มีแพทย์ ทันตแพทย์ และเภสัชกรที่จบการศึกษาทำงานชดใช้ทุนในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวน สองพันหกร้อยสี่สิบ คน ประกอบด้วยแพทย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน ในจำนวนนี้เป็นแพทย์ในโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท หกร้อยหกสิบสี่ คน ทันตแพทย์ ห้าร้อยสามสิบห้า คน และเภสัชกร สามร้อยห้าสิบ คน ซึ่งขณะนี้ต้องยอมรับความจริงว่าแพทย์ ทันตแพทย์และเภสัชกรที่ปฏิบัติงานในสถานพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขยังมีปัญหาการกระจายตัวและขาดแคลนในบางพื้นที่ทำให้ต้องดูแลประชากรมากกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ควรจะเป็นสำหรับแพทย์สัดส่วนที่ควรจะเป็นคือ หนึ่ง คนต่อประชากร ห้าพัน คน ทันตแพทย์สัดส่วนที่ควรจะเป็นคือ หนึ่ง ต่อ หนึ่งหมื่น คน โดยมีแพทย์ลาออกจากระบบเช่นลาศึกษาต่อโอนสังกัดหน่วยงานอื่นประกอบภารกิจส่วนตัวเฉลี่ยปีละ หกร้อย คน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลาออกแล้ว สิบแปด คน ส่วนใหญ่ลาศึกษาต่อ และขอกลับมารับราชการใหม่หลังจากสำเร็จการศึกษา และฝึกอบรมความเชี่ยวชาญเฉพาะทางปีละประมาณ หนึ่งร้อย คน ขอฝากแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร ให้มุ่งมั่นทำงานโดยยึดถือประชาชนเป็นหลักตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระราชบิดา เป็นตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุข ดูแลสุขภาพอนามัย ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และความเป็นอยู่ในสังคมของประชาชน ตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชนทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เข้าถึงบริการสุขภาพครอบคลุมในทุกพื้นที่ ทุกระดับได้รับบริการอย่างทั่วถึง เพื่อสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ทั้งทางตรงและทางอ้อม แม้ว่าต้องไปทำงานพื้นที่ห่างไกล นายแพทย์ประดิษฐ์กล่าวในตอนท้าย